สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับสวัสดีด้วยครับวันนี้ moonlightblade นะครับมีกาชาถุงลูกใหม่เข้ามาแล้วนะครับเป็นชุดให้ไปดูชุดก่อนดีกว่านะครับเป็นชุดเงาเหมันนะครับเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดแบบโทนเอ็กซิโมน้ำแข็งนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมีความเป็นจีนอยู่นะครับที่ชอบสุดเลยคือทรงผมทรง twintail นะครับอยากได้นี้แหละซึ่งมันราคาถูกกว่า ชุดก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยมันถูกกว่าชุดราชันเวหานะครับ จากถุงละ50เป็นถุงละ30นะครับเนื่องจากมันไม่มีแอนิเมชันอุ้มเอิ้มอะไรนะครับเป็นเพียงแค่ชุดนะก็น่าจะสูตรเดิมนะครับก็การันตีทุก50ถุงนะครับจะได้กล่องที่ชิ้นส่วนไม่ซ้ำนะครับและตอนที่เราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้กล่องแบบทั้งเซตเลยนะไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์นะครับมาดูกันว่า มันจะเกลืออะไรขนาดไหนนะครับวันนี้ว่ากะจะเปิดแค่50ถุงพอนะครับเพราะว่าอยากได้แค่ทรงผมอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ค่อยอยากได้อะถ้าเกิดได้ทรงผมก็จะหยุดนะหวังว่าจะได้ทรงผมนะครับ <laughs> มาลองทีละ10นะครับเหมือนเดิม สูตรเดิม สูตรเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิด50ถุงก็900นะครับ ถ้าเกิดการันตี150ถุงก็ 4,500 มั้งครับ มั้งนะใช่ปะวะ มาเปิดกันเลยนะครับ10ถุงแรก เกลือยังเห็นได้ชัด เกลือจริงอะเนี่ย เฮ้ย10ถุงแรกบินไปแล้ว ถุงละ30ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเอาจริงนะฮะ ถ้าไปเล่นไป โอเค ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เอ้ยได้หัวแล้วพอเลิกเลิกเลิก <laughs> อยากได้แค่นี้จริงๆ จริงๆจริงๆอยากได้แค่นี้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งมันก็จะการันตีใช่ปะอยากได้หัวเพื่อมาทำแค่นี้ นี่แค่นี้ น้องกลายเป็น twintail หูแมว ผมต้องการแค่นี้แหละ ดิ ได้แหละกลายเป็น twintail หูแมวแต่ถ้าเกิดเราเปิด50ถุงเราก็จะได้อีกการันตีหนึ่งครับเราก็จะได้ที่ไม่ซ้ำก็หัวอาจจะได้ส่วนล่างหรืออาจจะได้ชุดนะครับ ก็เปิดไปให้มันครบ50แล้วกันแล้วเปิดไปแล้ว20ใช่ป่ะ แล้วก็ ลองเปิดอีก10นี่ก็จะเป็นถุงที่30นะครับ ก็เปิดไปเลย อ่ะ เอ้า เฮ้ยบ้าน่ะได้หัวซ้ำ ได้หัวซ้ำแต่ว่า ได้หัวซ้ำแต่ว่าเราได้อันนี้ จะได้ชิ้นส่วนที่ไม่ซ้ำ ได้ชุด โอเค <laughs> อะไรครับเนี่ยเหมือนอันนี้เขาจะไม่ได้การันตี50นะน่าจะการันตี30แล้วแหละดูจากสภาพ เมื่อมาเปิดถุง50ครั้งนี่ว่า แสดงว่าผมโชคดีได้นี้มาแสดงว่า ถ้าเกิด ผมเปิดครบ50ผมก็จะได้การันตีชุดเลยนี่ว่า เนี่ย ถ้าเกิดผมเปิดนี้เราเหลือแค่20ครั้งใช่ปะ เฮ้ยดวงดีเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไป เปิดอีก10 ดูสิ เอ้าชุดซ้ำอีกแล้ว ทำไมมันออกง่ายจังวะ ออกง่ายเนี่ยทำเล่นไป รอบนี้ก็จะเป็นการันตีป่ะ การันตีให้ผมหนึ่งอัน แน่นอน เอ้าเฮ้ยไหนการันตีผมมา เอาแล้วไงไม่รู้มีบั๊กอะไรสักอย่างแล้วแหละดูจากสภาพอะ <laughs> ผมไม่รู้ เนี่ยผมเปิดไป50จริงๆนะ ปกติเนี่ยเมื่อเปิด50ครั้งจะได้รับกล่อง50ครั้งไปแล้ว ไม่ได้กล่อง เอาแล้วไง อาจจะ30อ่ะ ถ้าเกิดผมเปิดรอบนี้แล้วผมได้การันตีนะ แสดงว่า30กล่อง อ่ะลองดู ถ้ารอบนี้ผมได้ไอ้กล่องนั้นนะแสดงว่าใช่เลย เรียบร้อยเกลือ แต่ว่าผมไม่ได้การันตีอ่ะ พอเลิก แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องครบชุดนะฮะจริงๆ พอแล้วนะครับ <laughs> ตลกดีจัง นี่ฮะท่านผู้ชมพอละนะครับ2ชิ้นพอส่วนล่างไม่ต้องเอาหรอกมันไม่ต้องครบเซตอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มี แอนิเมชันอะไรที่จะต้องเก็บนะครับ นะ <laughs> คิดว่าออกง่ายเหมือนกันครับซ้ำมา2อันดูดิ ซ้ำมาทำไมเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ ขายเป็นไอ้นี่ได้นะครับขายเป็นตั๋วได้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ กาชาลูกนี้นะครับก็เสียไป1,000 ฟา บัตรทองนะครับ ก็ไม่ใช่ทุกๆเหมือนกันนะค่ะที่ชื่นชอบชุดนี้ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับอาจจะดวงใครดวงมันนะครับเพราะอาจจะดวงดีก็ได้ ลองไปเปิดสัก10-20ดีถุงดูนะครับอาจจะดวงดีนะวันนี้ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันครับสวัสดีครับ